กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สวัสดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ โอ้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวกล้ามีไซเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง บัดนี้ทีมงานเฮาก็กินข้าวกินน้ำแล้ว <laughs> เตรียมสตาร์ทงานต่อเนาะ ตอนนี้ทางป๋าโนกำลังขึ้น <laughs> แล้วบัดนี้ทีมงานเฮาสิพามาเบิ่งหน้างานตัวที่เฮาเฮ็ดแล้วเนาะ ไฮ่กันดารแฮงพี่น้อง ไฮ่ถมฮ่องคือเก่าหั่นแหละ เฮ็ดตั้งดนตั้งนานพี่น้องเอ้ย เพื่อสิแล้ว บ่แม่นง่ายเด้ จุเจ้าเบิ่งพุ้นน่ะ หน้างานน่ะ โหดบ่พี่น้อง โอ้ โคตรโหดเลย ทีมงานจนบ่ไหว จนแก้งหัวเด้พี่น้อง ไฮ่นี่นะ เฮ็ดมารถสองคัน ตั้งแต่เคยพากันเฮ็ดมานี่ เฮ็ดนาไฮ่เดียว 4 มื้อเต็มๆ พี่น้อง มันหินดานแฮงเนาะพี่น้อง จุเจ้าเบิ่ง แต่เกี่ยวแต่ก่อนน่ะ เห็นบ่ คลิปก่อนน่ะ ทางทีมงานเฮาถ่ายลงน่ะ เลิกแฮงเนาะ เพื่อสิมาปรับเป็นหน้าไฮ่หน้านาได้ บ่แม่นง่ายเด้พี่น้อง เด้ พาเลาะเบิ่งเนาะ หน้างานเนาะพี่น้อง ตัวนี้ ไฮ่ตัวนี้ โอ้ย เฮ็ดมา 4 มื้อเต็มๆ พี่น้อง เฮ็ดนาไฮ่เดียว รถสองคัน 4 มื้อ โอ้ย พุ้น โชเฟอร์ก็จนแก้งหัว ป๋าโนกับป้าแหล่เพิ่น เจ้าเบิ่ง ไฮ่นา โอ้ย เลิกขนาด ถือว่าได้ส่ำนี้ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังว่าบ่ได้แบบขั้นตอนของจุเพิ่นปานใด เพราะว่ารถเฮาบ่แม่นรถแมคโครเนาะ เพิ่นอยากได้แบบหน้างานแบบข้างคันก็ให้มันชันเลยนะ ทีมงานเฮาก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ มันเป็นรถฟอร์ดนี่เนาะพี่น้อง รถไถคูโบต้า แต่ว่าเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพิ่นว่าก็ได้เรื่องอยู่ ส่ำนี้ก็สมรถฟอร์ดหั้นแหละเนาะพี่น้อง เห็นบ่ หน้างานทีมงานเฮาเฮ็ด แต่เมื่อก่อนมันมีป่ามีฮ่องเด้พี่น้องเอ้ย ทีนี้ ตามคลิปก่อนนั่นแหละ มีป่ามีฮ่องเต็มอยู่นี่นะ เห็นบ่ กกไม้กกตอกก้นออก กกน้อยกกใหญ่ออกจนเบิดเนาะ ฮ่องแฮงอันนี้บ่ได้ยัง ถมเรียบ แต่นี่มันหินดานแฮงเด้พี่น้อง แข็ง แข็ง แข็งแฮงอีกพร้อมนี่ แล้วก็มาได้ขูดให้เพิ่นอีกเด้ ปรับแล้วก็ได้ขูด เจ้าเบิ่ง จากหน้าดินนี่ ลงมาสู่ไฮ่นานี่ มีประมาณอยู่ 3 เมตร 4 เมตรพุ้นเด้พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ สั่นลงไปเนาะ ยาวปานนั้นนี่แหละ แต่ทางเจ้าของที่เพิ่นก็ โอ้ ส่ำนี้ก็โอเคแล้วเพิ่นว่า ได้การดีอยู่เนาะ แล้วมันเฮ็ดตัวนี้แล้วเพิ่นได้จ้างอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เพิ่นจ้างอีก เพิ่นจ้างเฮ็ดไฮ่เทิงอีกสองไฮ่ นี่เฮาสิพามาเบิ่งอีกเนาะ หน้างานเฮาก็ได้ สองไฮ่เทิง อันนี้เป็นทีมงานอื่นมาเฮ็ดเด้อตัวนี้เด้อ เพิ่นเฮ็ดนี่ ดินเพียงอยู่แล้ว เบิกปลาเด็กน้อยตัวนี้ นี่ทางทีมงานไฮ่ทีมงานเฮาเฮ็ดอยู่เทิงนี้ ไฮ่นี่แต่ก่อนไฮ่นามันสิไฮ่น้อยกว่านี้เนาะ ได้คือไฮ่นาออกมาให้เพิ่น นี่เฮ็ดทางให้เพิ่นพร้อมตัวนี้ เด้ เห็นบ่ เฮ็ดทางพร้อมเด้ตัวนี้ ไฮ่นานี่ เฮ็ดปรับให้เพิ่นเบิดเพียง แต่ก่อนมันบ่เพียงเด้ไฮ่นานี่ เพิ่นจ้างทีมงานอื่นมาเฮ็ดมันบ่เพียงปานใด แล้วเพิ่นให้ปรับอีก ให้มันเพียงอีก อันนี้ไฮ่เทิง ไฮ่เทิงแต่ก่อนเนี่ยคันนานี่มันอยู่ อันนี้มัน เดี๋ยวนี้มันเป็นจำเขาเบิดแล้วบัดนี้ จำแดนเบิดละ แต่ก่อนมันคันนามันสิอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่ประมาณหม่องนี้ ประมาณนี้ คันนาประมาณนี้ แล้วทีมงานเฮาได้ไถดันขึ้นมาเป็นพี้ ขยายไฮ่นาอีกให้เพิ่น โอ้ เพียงคักได้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เนาะ เพียงจุดเลยนี่ ถือว่าสำเร็จไปอีกงานเนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็ได้ โอ้ เนาะ สำเร็จอีกเรียบร้อย งานนี้ก็ได้ แดดคักพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ เบิดเทศกาลงานพระธาตุโพนนะก็ ป๊า เข้ามาสู่หน้าเวียกหน้างาน แดดคือบาดนี่ โอ้ย ฝุ่น เห็นว่าไฮ่นาพี่น้อง ไฮ่ใหญ่เพียงคักงาม โอเคโลด ได้การโลดไฮ่นานี่ ทีมงานรถไถด่วนเฮาเนาะ ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพื่อสิให้เจ้าถ่ายคลิปเห็นงามๆอีก สบายดี เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง